สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ช่อง JoJo Seven Fighter ครับผมก่อนจะไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจกดทุกๆอย่างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้โจโจ้ด้วยนะครับช่องนี้นะครับเป็นช่องการรีวิวแบบบ้านๆนะครับไม่มี storyboard ไม่มีการวางแผนใดๆทั้งสิ้นนะครับรีวิวแบบบ้านๆเจอแบบไหนรีวิวแบบนั้นนะครับเป็นการใช้ชีวิตของโจโจ้นะครับเป็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะครับโจโจ้ไม่ใช่คนดังเลยนะครับแต่ว่าเป็นคนที่ชอบเที่ยวนะครับชอบ camping ชอบผจญภัยชอบลุยชอบเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ชอบมากนะครับเพื่อนๆนะถ้าเกิดสนใจอะไรเป็นพิเศษนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับสอบถามหรือว่าอยากให้โจโจ้ไปรีวิวอะไรนะบอกได้นะโจโจ้จะรีวิวแบบเขาเรียกว่าอะไรบ้านๆเลยนะไม่ปรุงแต่ง
สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับโจโจ้จะมารีวิวโซนิกวิบากบังลมนะครับผมไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปทำสีนะครับ เราก็ต้องเอามา จัดทรงแล้วไปลองขี่ก่อนนะครับ ไปลองขี่ไปลองเซ็ตรถให้มันสมบูรณ์ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่มีรอยต่อรอยเชื่อมหรือว่าอะไรนะครับ พอเราเซ็ตรถสมบูรณ์นะครับ เราก็ทำการ เอาไปลื้อยิงทรายนะครับผม ทำไมต้องยิงทรายนะครับ ก็เราไม่ต้องมานั่งขัดเสียเวลานะยิงทรายเนี่ยมันละเอียดแล้วมันเนียนกว่านะ แล้วเวลาพ่นสีจริงเนี่ยสีมันดูดเกาะแน่นด้วยนะครับผม รถคันนี้นะครับทำด้วยสี 2K นะครับ เป็นสีดำนะครับผม การพ่นก็ไม่ยากนะครับ ก็คือเราพ่นสีดำด้านนะครับ แล้วก็พ่นแลกเกอร์ เข้าไปนะครับ สีก็จะเงาฉ่ำนะครับพ่นง่ายด้วยนะครับ จริงๆรถคันนี้วาง step ไว้ว่าจะทำหน้าสูตรหลังสูตรนะ แต่ว่าเปลี่ยนโปรเจกต์นะครับล้มโปรเจกต์เพราะว่าเอาเงินไปทุ่มกับรถคันนี้หมดเลย ทำยังไงได้นะครับ ผมก็ใจมันรักนะครับผม รถคันนี้ครับเป็นรถของผมอีกเช่นกันนะครับผมเป็นลูกสเต็ป68 ชัก 5 นะครับทำไปทำมาก็ เริ่มหลงรักวิบากไปแล้วนะครับ แต่ด้วย ช่วงนี้นะครับ งบประมาณก็เริ่มร่อยหรอนะครับ แล้วก็สถานการณ์โควิดนะครับ ก็เลยต้องพอก่อนแค่นี้นะครับ แล้ว ก็ช่วงนี้ก็เริ่มเก็บเงินได้นิดหน่อยนะครับ ก็กลับมาทำรถต่อนะครับผมรถคันนี้นะครับเป็นชุดหน้า VR นะครับ ต่อแกนนะครับ ต่อแกนข้างในนะครับ 3 นิ้วนะครับ แล้วก็ต่อแกนข้างบนอีก 2 นิ้วนะครับ เพื่อให้มันเป็น ยืดหยุ่นซับได้ดีนะครับ ข้างบนแกนก็เอาไปชนกับ handlebar นะครับ เป็น handlebar อลูมิเนียมนะครับ เพื่อให้ความแข็งแรงนะครับ arm หลังก็เป็น arm โซนิกนะครับ ต่อ 3 นิ้วนะครับ โช้คหลังเป็น YSS แท้นะครับ โช้คหน้าโช้คหลังเนี่ยเราถอดออกไปปรับน้ำมันนะ ให้มันนุ่มหนึบนะครับ เนื่องด้วยผมเนี่ยเป็นคนตัวหนักนะครับ ผมหนักประมาณ100 โลนะ โช้คเนี่ยเซตมาสำหรับคนที่น้ำหนักมากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครน้ำหนักเบาก็แค่ขันตัวข้างหลังเนี่ยให้มันเห็นนะผมขันตัวข้างหลังลงมามากนะครับ ก็แค่ขันข้างหลังขึ้นไปโช้คก็จะนุ่มเหมาะสำหรับคนตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนะครับ ทางเรานะครับ อ่ะลืมไปมีคนสงสัยว่าหูหลังทำยังไงก็ทำแบบนี้นะครับผม รถคันนี้นะครับทำโดยช่างแหลมมือหนึ่งพนัสนิคมครับรถของผมทุกคันทำกับช่างแหลมทุกคันนะครับ รถคันนี้ครับสเต็ปเครื่องนะครับ67 ชัก 3 นะครับผม ยืดที่ข้อนะครับคาบูเอ็นโปนะครับผม ก็เป็นดุมหน้าหลังโซนิกนะครับเป็นดุมแท้นะครับ ข้างหน้าก็เป็น VR ทั้งชุดเลยนะครับผม พูดผิดข้างหน้าเป็น VR ทั้งชุดนะครับดุมหลังโซนิก แท้นะครับ ปั๊มหลังก็ปั๊มโซนิกนะครับก้านกระทุ้ง เป็นแบบไม่มี สายต่อน้ำมันนะครับก็สวยดีเรียบๆนะครับ ก็ใครสนใจหรือ อะไรก็สอบถามได้นะคันนี้ผมใส่เปลือกบังลมนะครับเวฟบังลมนะครับถังน้ำมันและเบาะก็เป็นถังเดิมนะครับเป็นถังเดิม นะครับผม รายละเอียดทั่วไปก็ประมาณนี้ครับรถคันนี้เป็นรถ ทำเป็นสีเหลืองนะครับสติกเกอร์ RM นะครับเดี๋ยวจะให้ดูสติกเกอร์ตอนท้ายนะครับ ทำใหม่หมดนะครับผม หมดไป ใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณนะครับจัดทรงอยู่ประมาณ 30,000 นะครับ เราทำเครื่องไปประมาณ 15,000 นะครับ ก็คือรวมของทั้งหมดนะก็ประมาณ 45,000 นะครับ รถคันนี้ครับทำสเต็ปขึ้นเขานะแต่ก็ขี่ในสนามได้นะ สนุกด้วยครับก็ไล่กัดพวกเวฟทันอยู่นะครับ แล้วขึ้นเขาก็อึดนะ ผมว่าโซนิกอ่ะผมชอบโซนิกเพราะว่ามันอึดนะ125เนี่ย มันถ้าลูกโตเนี่ยมันไม่เหมาะกับขึ้นเขานะครับแต่สเต็ปรถคันนี้นะเป็นสเต็ป ขึ้นเขาเลยแหละ นะครับแล้วก็ขี่สนามได้นะครับวิ่งดีนะสเตอร์นะก็เป็นไล่เป็น50 52นะครับ หลัง52หน้า13หรือเป็น15ก็ได้ครับแล้วแต่ นะครับถ้าทางยาวหน่อยก็ไล่15นะครับสนามสั้นก็ไล่สเตอร์13นะครับ ถ้า ลืมบอกไปนะครับตอนนี้นะครับเรา ผมอยู่กับช่างแหลมนะโปรโมทช่างแหลมนะครับ รับจัดหานะครับอะไหล่วิบากนะครับทั้ง ทุกอย่างนะครับโช้คหน้าหลังสูตรอาร์มสูตรอะไรเงี้ย หรือว่ารับสร้างรถนะครับรับแปลงนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อที่ผม ในคอมเมนต์ได้เลยหรือว่าสามารถติดต่อไปหาช่างแหลมมือหนึ่งได้เลยนะครับช่างแหลมจักรพงศ์นะครับ ร้านอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับผมเป็นคนชลบุรีนะครับใครเจอหน้าผมก็สามารถทักทายได้นะครับสามารถชวนไปขี่รถด้วยกันได้นะครับผมทีมงานเราพวกผมไม่มีขิงนะครับมีแต่มิตรภาพ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โจโจ้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับอยากให้โจโจ้รีวิวรถคันไหนนะครับบอกได้นะครับมีทั้งบีททั้งแดดทั้งเวฟเทน่าโนวา มีทุกรุ่นนะครับผม ก็ติดตามคลิปต่อไปได้นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน